มาชิกอภิปรายอยู่คืองบประมาณนะคะคืองบประมาณวาระที่1ค่ะ อย่าบอกนะคะว่าท่านไม่ทราบว่างบวาระ1เนี่ยมันยังไม่ได้ใช้ค่ะคือเรายังไม่ได้มีการอนุมัติการใช้งบนะคะงบยังไม่ผ่านสภางบยังไม่ทันผ่านสภาค่ะแต่ท่านเรายังไม่ได้ใช้สักบาทแต่ท่านก็เอางบปี69มานับรวมแล้วก็มาถามหาผลงานว่าใช้งบไม่คุ้มค่า ดิฉันเลยไม่แน่ใจค่ะว่าที่ท่านสมาชิกตั้งใจพูดเนี่ยเป็นการเข้าใจผิดหรือว่าท่านตีมึนหรือว่าท่านมึนจริงๆนะคะถ้าเป็นอย่างหลังดิฉันคิดว่าทางท่านสมาชิกที่แนะนำให้ครม.ไปเข้าโครงการสติที่ใช้หลักปรัชญาคนไทยในการฝึกสมาธิฝึกสติเนี่ย ดิฉันคิดว่า ไม่ใช่ครม.ต้องเข้าค่ะดิฉันคิดว่าถ้าจะเป็นท่านสมาชิกต้องเข้าคนแรกนะคะสำหรับโครงการนี้ ประการที่2นะคะตัวเลขงบประมาณที่คณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ใช้เนี่ย ยังไม่ได้แตะหลักหมื่นล้านบาทเหมือนที่ท่านสมาชิกอภิปราย ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าถ้าพูดถึงเฉพาะการใช้งบประมาณในการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์เราได้เริ่มใช้งบประมาณเพื่อขับเคลื่อนนโยบายนี้จริงๆเนี่ย เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2567 เองค่ะถ้านับจากระยะเวลาวันนั้นมาจนถึงวันนี้นะคะที่เราใช้งบในการทำซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยจนถึงขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่สิ้นสุดการใช้งบประมาณปี 2568 เนี่ยเราใช้เวลายังไม่ถึง 1 ปีเต็มนะคะในการขับเคลื่อนนโยบายด้านซอฟต์พาวเวอร์ผ่านการใช้งบประมาณอย่างที่ดิฉันได้เคยนำเรียนไปค่ะว่าเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยค่ะเรามีรัฐบาลที่มีนโยบายขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์อย่างจริงจังแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราดึงเอาภาคเอกชนค่ะเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางกำหนดการใช้งบประมาณในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ร่วมกันเราจึงอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านในการหลอมรวมการทำงานระหว่างภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะคะเราอยู่ระหว่างการสร้างวัฒนธรรมการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดซึ่งในช่วงต้นมันจึงเป็นความท้าทายหลายประการนะคะที่ทางคณะกรรมการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ที่ต้องพบเจอต้องเผชิญรวมถึงในข้อจำกัดในด้านงบประมาณอย่างไรก็ดีค่ะรัฐบาลก็ไม่ได้ให้ข้อจำกัดในเรื่องงบประมาณมาเป็นข้อจำกัดในการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่าการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์มันไม่ได้มีแค่มิติการใช้งบประมาณอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันรวมไปถึงการแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อลดอุปสรรคแล้วก็มีเรื่องของการผลักดันสิทธิประโยชน์เพื่อพัฒนา Ecosystem หรือว่าระบบนิเวศที่เอื้อให้อุตสาหกรรมต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยสามารถที่จะเติบโตไปได้ที่ผ่านมาเราทำไปหลายประการค่ะด้วยระยะเวลาที่จำกัดคงจะเล่าไม่หมดนะคะแต่ว่าถ้ายกตัวอย่างก็อย่างเช่นว่ามีการจัดตั้งเขตปลอดภาษีอากรประเภทหอศิลป์นะคะซึ่งทางคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ก็ได้ให้ความเห็นชอบไปแล้วนะคะมาตรการนี้ค่ะจะช่วยทำให้งานศิลปะจากต่างประเทศสามารถเข้ามาจัดแสดงในหอศิลป์ที่รับอนุญาตโดยไม่เสียภาษีนำเข้าซึ่งจะเป็นการช่วยดึงดูดนักสะสมแล้วก็นักประมูลงานศิลปะจากทั่วโลกนะคะแล้วก็เป็นการยกระดับประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการจัดงานแสดงศิลปะนานาชาติแห่งเอเชียได้ในอนาคตนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการเตรียมมาตรการทางภาษี สองมาตรการสำคัญนะคะที่จะประกาศใช้ต่อไปก็คือว่ามีมาตรการสนับสนุนการซื้องานศิลปะให้ประชาชนหักลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 100,000 บาทต่อปีแล้วก็มีมาตรการสนับสนุนศิลปินเพิ่มการหักค่าใช้จ่ายในการ ใช้จ่ายในการจากร้อยละ30เป็นร้อยละ60นะคะสำหรับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ซึ่งคณะอนุกรรมการก็อนุมัติหลักการไปแล้วนะคะหรือที่เราเรียกว่าเป็น cash rebate สำหรับการผลิตภาพยนตร์แล้วก็ละครนะคะแล้วก็ยังมีมาตรการอื่นเช่น PE Trust เพื่อส่งเสริมการระดมทุนในอุตสาหกรรม ประการต่อมาค่ะที่อยากจะเรียนก็คือว่าเราขับเคลื่อน Soft Power ผ่าน3กลไกหลักนะคะ ผ่านกลไกใน3ระดับก็คือ1คือคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติที่ดู ภาพรวมนโยบายภาพใหญ่ให้ทิศทางให้ยุทธศาสตร์ที่เราต้องการจะเดินไปให้ถึงในระดับที่2ก็คือคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะคะที่ดูโครงการทั้งหมดบริหารงบประมาณขับเคลื่อนทั้งองคาพยพแล้วก็ในระดับที่3นะคะก็คือคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมซึ่งแต่ละคณะเขาจะไปดูในรายละเอียดโครงการของแต่ละอุตสาหกรรมเพื่อขับเคลื่อนให้เป็นไปตามแผนแล้วก็ความต้องการที่แท้จริงของอุตสาหกรรมต่างๆดังนั้นภายในการขับเคลื่อนใน3ระดับนี้ค่ะมันจะทำให้การขับเคลื่อนงานซอฟต์พาวเวอร์เป็นเอกภาพที่ดูทั้งภาพกว้างแล้วก็ภาพลึกมีหน่วยงานราชการต่างๆนะคะเป็นกลไกเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนในฐานะหน่วยรับงบประมาณแล้วก็เป็นกรรมการในคณะกรรมการด้วยโดยมีภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วม และอย่างที่ทางท่านสมาชิกบอกว่าบางอนุกรรมการเนี่ยมีเลขาคณะ เยอะแยะไปหมดเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ค่ะมันเกี่ยวคาบเกี่ยวกับหลายหน่วยงานเราต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันภายใต้ แผนเดียวกันเนี่ยซึ่งวิธีนี้ทำให้ไม่เกิดความซ้ำซ้อนในเรื่องของโครงการแล้วก็จากหน่วยงานต่างๆแล้วก็การที่มีเลขาจากหน่วยงานต่างๆมาช่วยกันทำงานเนี่ยถือว่าเป็นทิศทางที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าก็จะทำให้การจัดทำงบประมาณแล้วก็การขับเคลื่อนเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นการไปเทศกาลภาพยนตร์ที่เมืองคานส์เมื่อก่อนเรามีเจ้าภาพหลายคนนะคะก็เป็นต่างคนต่างทำแยกกันทำแต่ว่าเมื่อมารวมหน่วยงานมาทำงานร่วมกันภายใต้แผนเดียวกันบูรณาการร่วมกันเนี่ยก็ทำให้ไทยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะในงานเทศกาลหนังเมืองคานส์ซึ่ง มีการจัดแสดงคูหาผสมผสานทั้งเรื่องการท่องเที่ยวในเรื่องการจัดไทย reception ที่นำเสนออาหารไทยหลากหลายเมนูแล้วก็ยังมีการเจรจาซื้อลิขสิทธิ์กับนักลงทุนต่างชาติด้วยอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่ตอบคำถามของท่านสมาชิกว่าในประเด็นของการจัดกิจกรรมในต่างประเทศที่มีข้อสังเกตว่าขาดแผนงานร่วมเนี่ยดิฉันเรียนว่าเราได้เปลี่ยนจากการแยกการทำงานของหน่วยงานมาเป็นการบูรณาการร่วมกันนะคะดังนั้น นอกจากจะเชิญเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยจุดนี้ยังกลายเป็นจุดแข็งสำคัญนะคะที่ทำให้เกิดการทำงานที่บูรณาการก็อย่างหลายกิจกรรมที่จัดในต่างประเทศอย่างไทยเฟสติวัลนะคะที่จัดเป็นประจำทุกปีแต่ว่าเมื่อมีการให้ทิศทางที่ชัดเจนแล้วก็มีการบูรณาการร่วมกันนะคะภายใต้ ยุทธศาสตร์คณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ได้รวมพลังกันในงานเดียวมีการนำเสนอสินค้านำเสนอดนตรีนำเสนออาหารศิลปะการแสดงแล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยวไปพร้อมกันในพื้นที่เดียวกันแล้วก็ที่ผ่านมานะคะคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ที่ดิฉันได้นำเรียนไปแล้วว่าเราใช้งบประมาณเนี่ย ขับเคลื่อนยังไม่ถึง1ปีเต็มดีนะคะก็ได้สนับสนุนการจัดเทศกาลทั้งในแล้วก็ต่างประเทศรวมถึงการส่งเสริมเอกชนให้ไปสู่ตลาดโลกหลายรายการนะคะอย่างเช่น ในเรื่องของการสนับสนุนหนังไทยไปเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติที่มีชื่อเสียงทั่วโลกอย่างรอตเทอร์ดัมเบอร์ลินนะคะโตรอนโตนะคะนิวยอร์ก สิงคโปร์ปูซานโตเกียวโอซาก้าเวนิสไทเปตัวอย่างค่ะยังมีอีกหลายหลายเทศกาลที่เราสนับสนุนไปนะคะหรือว่าการเอาเอกชนเนี่ยค่ะไปงาน มหกรรมหนังสือไทเปเนี่ยตั้งแต่ปี 2024 ก็คือ 2567 ที่ผ่านมา ล่าสุดนะคะ บูธไทยเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะปีล่าสุดไทยพาวิลเลียนมีผู้เข้าชม 250,000 คนนะเพิ่มจากปีที่แล้วกว่า 400% นี่เป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะในเรื่องของ OFOS นะคะ One Family One Soft Power ซึ่งดิฉันนำเรียนไปแล้วว่ามันเป็นการพัฒนาคนก็นำเรียนว่าที่ผ่านมาได้ เราใช้งบขับเคลื่อนเนี่ยยังไม่ถึง1ปีเต็มเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าเราก็ได้มีการจัดฝึกอบรมสำหรับครูผู้สอนหรือว่า Train the Trainer เนี่ยค่ะเพื่อขยายจำนวนครูผู้สอนให้ได้ทั่วประเทศซึ่งจะส่งผลให้การจัดอบรม OFOS ในปีงบประมาณต่อๆไปสามารถจะรองรับความต้องการการอบรมของประชาชนในอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ในรูปแบบทั้ง onsite แล้วก็แบบไฮบริดนะคะได้เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดแล้วก็ยังจะสามารถรักษามาตรฐานของหลักสูตรไว้ได้ในหลักสูตร OFOS เนี่ยค่ะเรามีการพัฒนารูปแบบออนไลน์นะคะโดยทาง DGA ซึ่งก็จะเริ่มในปี 2568 นี้จะเน้นการพัฒนาหลักสูตรให้มีความหลากหลายแล้วก็มีจำนวนหลักสูตรที่เพิ่มมากขึ้นในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับซอฟต์พาวเวอร์เพื่อรองรับความต้องการของประชาชนในทุกกลุ่มให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ซึ่งการเพิ่มจำนวนหลักสูตรออนไลน์นี้นะคะจะสามารถทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการอบรมได้เพิ่มมากขึ้นแบบก้าวกระโดดค่ะ ในอีกประเด็นที่ท่านพูดถึงคือในเรื่องของเทศกาลสงกรานต์นะคะ ต้องเรียนว่าเรื่องการจัดอีเวนต์หรือว่า festival เนี่ยค่ะ มันเป็นเครื่องมือหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ที่มีประสิทธิภาพช่วยสร้างการรับรู้แก่สังคมในวงกว้างนะคะท่ามกลาง กระแสการไหลบ่าของข้อมูลข่าวสารได้เกิดการมีส่วนร่วมทำให้ประชาชนเนี่ยได้ไปเห็นกับตาได้ไปสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเองสร้างความมั่นใจแล้วก็สร้างความตื่นตัวในอุตสาหกรรมนะคะ อย่างเทศกาลสงกรานต์ที่ท่านพูดถึงมันคือตัวอย่างของการขับเคลื่อน Festival Economy หรือเทศกาลเศรษฐกิจเทศกาลนะคะซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งในระดับท้องถิ่นระดับประเทศแล้วก็ระดับนานาชาติผ่านการจัดเทศกาลหลากหลายรูปแบบที่มีศักยภาพในการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะดังที่ ทางรัฐบาลได้พยายามดึงเอาเทศกาลนานาชาติเข้ามาจัดในไทยและขณะเดียวกันแล้วก็พยายามสนับสนุนยกระดับเทศกาลท้องถิ่นของเราให้รับความสนใจในระดับนานาชาติเช่นเดียวกันอย่างเทศกาลสงกรานต์ที่ท่านอภิปรายว่าอยู่มาเป็นร้อยปีแหละค่ะ รัฐบาลต้องการจะยกระดับประเพณีวัฒนธรรมเทศกาลพื้นถิ่นที่มีศักยภาพให้เป็นที่จดจำแล้วก็ดึงดูดให้คนอยากมามีส่วนร่วมนะคะอยากมาร่วมรัฐจึงลงทุน ในเรื่องนี้ถ้าปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติมันก็ยากค่ะที่ทำให้คนมาสนใจ เทศกาลพื้นถิ่นของเราทำให้รัฐบาลเองเรามองว่าเราอยากทำให้ประเทศไทยไม่มี low season สามารถที่จะท่องเที่ยวได้ตลอดปีปฏิทินอย่างงานมหาสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็มีผู้เข้าร่วม รวมกันกว่า1ล้านคนนะคะแล้วก็สร้างรายได้หมุนเวียนกว่า 4,000 ล้านบาทนำรายได้เป็นภาษีกลับเข้าสู่รัฐเนี่ย ราว600ล้านบาทภายในระยะเวลาเพียง5วัน สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าการลงทุนซอฟต์พาวเวอร์มันไม่ได้สูญเปล่าค่ะถ้าท่านมองแค่เม็ดเงินลงทุนแต่ท่านไม่ได้มองผลกระทบ ทางด้านเศรษฐกิจในเชิงบวกที่ตามมาและที่สำคัญการลงทุนของภาครัฐเนี่ยค่ะมันเป็นการชี้นำเป็นการทำให้เอกชนมีความมั่นใจแล้วก็จัดงานเทศกาลสงกรานต์ทั่วประเทศเนี่ยอย่างยิ่งใหญ่ ท่านก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยเนี่ยคึกคักเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ต้องเรียนนะคะว่าด้วยการประชาสัมพันธ์หลายรูปแบบ ทั้งเรื่องการจัดงานอีเวนต์หรือผ่านช่องทางต่างๆเนี่ยมันทำให้รัฐบาลสามารถที่จะปักหมุดนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ให้เป็นที่สนใจในวงกว้างของสังคมนะคะเกิดการพูดถึงถกเถียงแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ไม่ได้เกิดในเฉพาะประเทศไทยค่ะแต่ว่ายังเกิดในต่างประเทศต่างชาติรับรู้ถึงนโยบายนี้ของรัฐบาลนะคะมีหลายประเทศที่ตบเท้าเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วก็ขอเข้าพบหารือความร่วมมือด้านซอฟต์พาวเวอร์กับประเทศไทย มีผลสำรวจหลายอย่างที่อุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้ปักธงในต่างประเทศได้นะคะและอย่างยกตัวอย่างเช่นผลสำรวจของเว็บไซต์ Euromonitor International เป็นบริษัทวิจัยตลาดก็ชูให้กรุงเทพเป็น อันดับหนึ่งนะคะในเรื่องของการครอง นักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมมาเที่ยวที่สุด ในปี 2567 แล้วก็เป็นผลจากนโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีประสิทธิภาพหลายอย่างทั้งในเรื่องของการยกเว้นวีซ่าการเพิ่มจำนวนประเทศขอวีซ่าเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วก็ยังมีอีกหลายนโยบายที่สนับสนุนในเรื่องนี้แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเว็บไซต์อาหารชื่อดังนะคะอย่าง Taste Atlas นะคะที่จัดร้อยอาหารดีที่สุดในโลกประจำปี 2024-2025 นะคะเป็นการดูจาก 11,000 กว่าเมนูทั่วโลกซึ่งอาหารไทยก็ครองไปถึง 6 เมนูแล้วก็อยู่ในลำดับต้นๆด้วย ที่สำคัญที่ผ่านมาค่ะท่านจะเห็นว่าเป็นครั้งแรกของเวที World Economic Forum นะคะมีการเสวนาเรื่อง Soft Power เป็นการเฉพาะค่ะไม่เคยมีมาก่อนนะคะซึ่งทาง World Economic Forum ก็ได้เชิญท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรไปพูดนะคะในเรื่อง Soft Power โดยเฉพาะก็แสดงให้เห็นว่า การผลักดันนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนี่ยมันสร้าง Impact มันสร้าง ผลการรับรู้ไปยังต่างประเทศเขาสนใจจนยกเวทีให้ไทยพูดในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เป็นการเฉพาะค่ะ ดังนั้นท่านประธานที่เคารพค่ะการรับรู้ของประชาชนทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยค่ะมันไม่ได้จำกัดเพียงแค่กางเกงช้างที่ท่านสมาชิกหยิบยกขึ้นมา พูดอภิปรายในเชิงเสียดสีนะคะดิฉันอยากให้ท่านสมาชิกได้ลองเปิดหูเปิดตาและที่สำคัญให้ท่านได้ลองเปิดใจในเรื่องนี้นะคะอย่าอภิปรายด้วยข้อจำกัดที่ว่าท่านเป็นฝ่ายค้านแล้วต้องค้านในทุกเรื่องค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะท่านประธานที่เคารพค่ะซอฟต์พาวเวอร์ค่ะคือหนึ่งนโยบายสำคัญที่รัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรต้องการผลักดันให้เกิดการลงทุนในระยะยาวเพื่อวางรากฐานให้กับประเทศไทยใช้ทุนทางวัฒนธรรมใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเป็นเครื่องมือนะคะในการสร้างภาพลักษณ์สร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับประเทศซึ่งแน่นอนว่า เราไม่เห็นผลในทันทีนะคะ ต้องใช้เวลาแต่ว่าที่สำคัญก็คือวันนี้เราได้เริ่มลงมือทำแล้วนะคะขอบคุณท่านสมาชิกที่ให้ความสนใจแล้วก็ร่วมตรวจสอบงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์พาวเวอร์สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ฉันเชื่อว่ารัฐบาลยินดีที่จะรับฟังเพราะว่าเราทำนโยบายนี้ก็เพื่อต้องการที่จะให้เป็นนโยบายของคนไทยทุกคนนะคะแล้วก็ดิฉันก็อยากจะขอใช้โอกาสนี้เชิญชวนให้ทุกท่านนะคะไปร่วมงาน Splash นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 กรกฎาคม 2568 นะคะแล้วก็ในเรื่องผลงานในเรื่องการขับเคลื่อนกับ Soft Power วันนี้ด้วยระยะเวลาที่จำกัดดิฉันคงจะไม่สามารถเล่าได้ทั้งหมดแต่ท่านก็สามารถที่จะติดตามได้ทางเพจทักก้าในทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะคะ ดิฉันก็ต้องเรียนนะคะว่า งาน Soft Power ของรัฐบาลค่ะมันไม่ใช่การ ที่ท่านบอกว่าคิดโคตรใหญ่ทำโคตรมั่วนะคะแต่ว่ามันเป็นการทำงานที่เอกชนกับรัฐบาลคิดใหญ่ร่วมกันทำงานร่วมกัน ที่สำคัญก็คือว่าเราคิดใหญ่ แล้วเราได้ลงมือทำ ไม่ใช่แบบคิดเล็กคิดน้อยนะคะแถมแล้วก็ยังไม่ได้ลงมือทำอีกค่ะขอบคุณค่ะ